สวัสดีค่ะ อยู่กับโคละออคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้สิพา หมกไก่ในเนื้อไก่เนื้ออกไก่นะจ๊ะ ใส่หยวกกล้วย เคยกินบ่จ้าพี่น้อง จักว่าจักปีแล้วเนาะมิได้กินแบบนี้นะแต่แต่แม่ยังอยู่นำนะแม่เฮ็ดให้กินตลอด บัดนี้แม่เสียแม่สามปีนี้แหละพี่น้องสามปีสี่สี่ปีแล้วนี่เพิ่งสิมาเฮ็ดนี่แหละ ต้นกล้วยมันล้มก็เลยคิดพ้อว่า เอามา หมกกันนะ อันนี้เราตำใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วเด้จ้ะ ตำเสือจักปลาร้าน้ำปลา ผงชูรสเสือกันเบิดแล้วผัก บัดนี้เราก็สิมาหมกเนาะ เติมเรียบร้อยแล้ว เติมเครื่องเรียบร้อยแล้ว หนึ่งหมกผ่านไป สองมกนี้นะจ๊ะ มกขี้ร้ายเนาะมกขี้ร้ายกับสร้างมันเนาะเรากินข้างในมันพุ่นดอกเนาะ เรื่องอาหารก็ดังลือเรื่อง ไม่สิ้นเปลืองอยู่แบบสบาย สิได้จักมกเนาะ สามมกนี้เด้อพี่น้อง สามหมก ได้ห้าหมกพี่น้อง มกกับขี้ลายคือเจ้าของเลยเนาะโอ้ยเนาะ มกกับสินึ่งเสือโหดเด้นี่พี่น้องมีนึ่งซึ่ง โหดกับไม่ ดังไฟฟืนดังฟืนเนาะมันลามไม่ ยังมีได้ไปซื้อโหด โหดทิก ได้ห้าหมกพอดี นึ่ง นึ่งฟืนบัดนี้ นี่ เสือฟืนอย่างคักเลยเลย ใช้ฟืนน่ะหม้อดำนะพี่น้องนี่สุกแล้วมากินน้ำกันจ้า สุกแล้วสุกแล้วมากินน้ำกันเด้อจ้ะสุกแล้ว หมกไก่ใส่หยวกกล้วยนี่เคยกินว่านี่จ้ะ ได้ห้าหมก แซ่บแซ่บแซ่บ